ท่านประธานที่เคารพครับผมกรวีร์ ปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับขออนุญาตท่านประธานนะครับ ได้อภิปรายในส่วนของมาตราที่6นะครับก็คืองบประมาณรายจ่ายงบกลางครับซึ่งได้รับการพิจารณาจัดสรรไปทั้งหมดเนี่ย 633,000 กว่าล้านซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับประเด็นคำถามเพื่อประหยัดเวลาของสภานะครับอยากจะถามไปยังท่านทางกรรมาธิการ ได้กรุณาตอบคำถามใน2ประเด็นหลักๆครับ คือผมไปดูในส่วนของงบกลางเนี่ยได้รับการจัดสรรเพิ่มขึ้นมาถึง 1,000 ล้านบาท ในไส้ในเนี่ยไปเพิ่มในหมวดเดียวเลยครับก็คือเรื่องของเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นซึ่งได้รับการจัดสรรไปทั้งหมดถึง 99,000 ล้านบาท เกือบแสนล้านครับท่านประธาน ดูตัวเลขตรงนี้ผมไม่ได้ติดใจนะครับแล้วก็รู้ว่ารัฐบาลเองเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องใช้งบกลางเนี่ยเอาไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเหตุการณ์ความไม่สงบก็ได้งบกลางนี่แหละครับไปช่วย บ้านผมน้ำท่วมฝนแล้งก็ได้งบกลางนี่แหละครับที่ไปช่วยพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ได้ติดใจในเรื่องของการที่จะมีเงินงบประมาณที่ไปลงในงบกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น แต่ก็ต้องอดตั้งข้อสังเกตให้ท่านประธานนะครับว่าจำนวนเงินตัวเลขตรงนี้เนี่ยที่ได้รับการจัดสรรไปเนี่ยมันมากเหลือเกิน แถมยังได้รับเพิ่มไปอีก 1,000 ล้านบาทประเด็นแรกที่อยากจะถามตรงนี้ครับ ตัวเลข 1,000 ล้านบาทที่ไปเพิ่มในเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเนี่ยฐานคิดมันมาจากไหนเลยครับทำไมถึงต้องไปเพิ่ม 1,000 ล้านบาททำไมไม่เพิ่มให้มันมากกว่านี้หรือทำไมไม่ไปเพิ่มให้มันน้อยกว่านี้เรามีตัวเลขเรามีสมมุติฐานตัวไหนที่ไปบอกว่าจำนวนเงิน 1,000 ล้านบาทที่ไปเติมเนี่ยน่าจะเพียงพอต่อการช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชน อันนั้นเป็นประการแรกครับ ประการที่2ครับงบกลางเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายกันมาแล้วก็ตั้งคำถามเพราะมันเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนจริงๆในกรณีที่หน่วยงานกรมกองต่างๆกระทรวงต่างๆไม่ได้ตั้งงบไว้และมีความจำเป็นก็จะมาใช้เงินของงบกลางนี่แหละครับตอนนี้เรื่องที่ประเด็นที่ผมจำเป็นที่ต้องมาทวงถามและถามกับทางกรรมาธิการไปก็คือในเรื่องของเงินที่จะมาช่วยเหลือชาวนาครับ ชาวนาบ้านผมและผมเชื่อว่าชาวนาทั้งประเทศครับ ตั้งคำถามว่า ราคาข้าวเปลือกที่มันตกต่ำอยู่ในขณะนี้เนี่ยงบกลางตรงส่วนนี้ในปีหน้านะครับจะสามารถที่จะเอามาช่วยเหลือเยียวยาหรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้หรือไม่ เมื่อสมัยรัฐบาลที่แล้วครับ เรามีโครงการประกันรายได้ซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็จะได้รับเงินส่วนต่างถ้าหากว่ากรณีที่ราคาข้าวเปลือกนะครับมันตกต่ำกว่าจากราคากลางปีนี้ไม่มีครับ ความหวังเพียงอย่างเดียวของเขาก็คือเรื่องของเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งในปี 68 นะครับยังค้างอยู่ตั้งแต่นาปังนะครับแล้วก็มานาปีเนี่ยก็ยังไม่ได้จ่ายในปีหน้าเมื่อผมเห็นตัวเลขตรงนี้แล้ว 99,000 ล้านเนี่ยตีกลมๆประมาณเกือบแสนล้านเนี่ยนะครับเงินตรงส่วนนี้ต้องถามทางกรรมาธิการครับว่าได้มีการพูดคุยกันหรือไม่ว่าถ้าในปีหน้าราคาผลผลิตทางการเกษตรถ้าหากว่ามันยังไม่ดีขึ้นเนี่ย เงินงบกลางตรงนี้เงินสำรองกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นตรงนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะไปถึงชาวนาที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาจากเงินจากงบกลางตรงนี้ได้หรือไม่ และประเด็นสุดท้ายครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนสมาชิกท่านสสกุลจาก สุรินทร์นะครับท่านก็ได้ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ถามไปถึงการใช้จ่ายเงินในรอบที่ผ่านมาปีหน้าถ้าหากว่ารัฐบาลเราได้มีบทเรียนในการรับมือกับภาวะฉุกเฉินต่างๆซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าก็อยากที่จะให้รัฐบาลนะครับได้ลองไปดูในการจัดสรรเงินงบประมาณตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนก็กราบขอบคุณท่านประธานครับ